เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าเราทุกคนนะคะไม่ว่าคุณจะตกอยู่ในความยากลำบาก หรือตอนนี้มีชีวิตที่ ดวงตกชะตาตกหรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะ คุณรู้ไหมว่าคุณทุกคนคือคนหรือผู้ที่กุมชะตาชีวิตของตนเอง ด้วยความคิดค่ะ ฟังไม่ผิดค่ะ ด้วยความคิดของคุณเอง ถ้าคุณพร้อมเปลี่ยนแปลงชีวิตคือคุณต้องเปลี่ยนความคิดแล้วชีวิตของคุณจะเปลี่ยน อันนี้ครูพี่ธัญญาก็ไม่ได้พูดเอาเองด้วยนะ เพราะว่าเราต้องเปลี่ยนความคิดของเราเหมือนครูพี่ธัญญาเมื่อก่อนคิดลบ เพราะอะไรคะ เราถูกวางยาพิษมา ยาพิษทางความคิดลบค่ะ อารมณ์ความรู้สึกก็ไม่ดีจริงไหม เมื่อเราคิดลบแล้วไม่มีทางที่เราจะเปิดรับสิ่งดีๆได้ โชคลาภวาสนาเงินทองทุกสิ่งทุกอย่าง คุณทุกคนมีได้หมดเลย เพียงแค่คุณเปลี่ยนความคิด แล้วจะเปลี่ยนความคิดได้ไหม เราไปเปลี่ยนใครไม่ได้ เราต้องเปลี่ยนความคิดของตัวเราเอง คนเดียว only คือเปลี่ยนตัวตัวเองคนเดียวเนี่ย คือคนในครอบครัวเขาจะเปลี่ยนตามไปด้วย เพราะอะไรคะ เพราะว่าเอ๊ะทำไมในเหตุการณ์สถานการณ์ที่มันแย่ๆลบๆคนคนนี้ทำไมถึงมีความสุขจังเลย ฉันละหมั่นไส้หมั่นไส้ไปหมั่นไส้มาก็อยากรู้จริงไหมเนี่ย ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากเปลี่ยนความคิด คุณยังไม่ต้องทำอะไรหรอก คุณไป search คลิปนิวรอนก่อน คุณไปดูก่อนว่าเฮ้ยเขามีการทดลองเป็นทางวิทยาศาสตร์ด้วยนะคะ ด้วยการตกผลึกของน้ำ น้ำที่ฟังเสียงด่าเสียงบ่นก็จะเป็นรูปร่างปีศาจไม่มีรูปมีร่างค่ะ แต่ถ้าน้ำที่เป็น คนร้องเพลง คนบอกรักก็จะเป็นตกผลึกเป็นแก้ว เป็นหยกสวยงามเนี่ย คุณไป search ดูก่อนนะคะ ยังไม่ต้องเชื่อเลยกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดมีจริงไหม คุณคิดว่าตัวคุณเนี่ยมีจริงไหม นั่นแหละค่ะ คือคุณจะต้องเป็นผู้สร้างที่งดงาม คุณสร้างความคิดใหม่ ๆ ขึ้นมา ถ้าคุณยังจำความคิดของคนอื่นมา คนรอบข้างครูบาอาจารย์หรือใครก็แล้วแต่ที่พูดกรอกหูคุณทุกวันเนี่ยเป็นความคิดของเขาค่ะ ตั้งแต่เกิดมาเนี่ย จนครึ่งศตวรรษเนี่ยอาจจะยังไม่ใช่ความคิดของคุณก็ได้นะคะ แล้วต่อมาไป search ภาพยนตร์ The Secret ค่ะ ซึ่งวอร์เรน บัฟเฟตนะคะ เขาแบบโอ้โหเป็นคือกูรูของเอ่อ กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดเลยที่คุณทุกคนอยู่ในคลื่นพลังงานที่ดึงดูดได้ทุกอย่างตามความคิด เมื่อคิดดีอารมณ์เราก็จะดีจริงไหม แต่ถ้า key อยู่ตรงนี้นะคะ ถ้าเราคิดดีอารมณ์เราดี เราจะดึงดูดผู้คนดีๆ เหตุการณ์ดีๆสถานการณ์ดีๆเข้ามา นั่นแหละค่ะ คือ เราไม่ต้องไปกลัวนะคะว่าเฮ้ยอดีตนะอดีตมัน ไม่เคยส่งผลในปัจจุบัน แต่อดีตมันหล่อหลอมตัวคุณให้เป็นคนคนนี้ แล้วตอนนี้คุณหมดกรรมได้เลยจากความคิดดีๆของคุณที่สร้างขึ้นมาใหม่ เพราะทุกคนนะคะคือผู้สร้างที่งดงาม ตอนนี้ยังไม่รู้แล้วยังไม่ได้สร้าง วันนี้คุณเริ่มได้เลย โดยการเปลี่ยนที่ความคิดของคุณนะคะ วันละนิดปลูกเมล็ดพันธุ์ทางความคิดดี วันละต้น วันละต้นนะคะ ไปปีหนึ่งแล้วอะเผลอแป๊บเดียวปีหนึ่งแล้วสามร้อยหกสิบห้าต้นแล้วจ้ะ